อันนี้สำหรับสายฟรีเลยก็คือใช้บ้านฟรีแล้วก็ของในบ้านฟรีนะคะ อย่างแรก ให้เราเอาเตียงนี้ออกมา สองฝั่งสลับกัน แล้วก็ ใช้ตู้ของฟรีนะคะของฟรี จะเป็นตู้ไหนก็ได้ตู้นี้ ก็ได้หรือว่าจะเป็นตู้นี้ก็ได้นะคะ แต่เราจะใช้ตู้นี้นะ แล้วก็ต่ออย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ มีชั้นวางค่ะ อุ้ยอันนี้ไกลเกินไป เอาปานกลางนะคะ เราจะสอนห้องเดียวก่อนเนาะ แล้วก็โซฟาฟรีอันนี้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ต้นไม้เพิ่มเติมค่ะ ของฟรีนะ ไม่ใช่ของเติมนะคะ อันนี้สามารถเอาไปทำตามได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เนาะ บ้านฟรีก็คือจะเป็นบ้านถ่ายของเรานะคะ แล้วก็ตกแต่งตามใจชอบไปค่ะเดี๋ยวให้ดูตอนตกแต่งเสร็จนะคะ เราก็ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะเป็นของฟรีทั้งหมดเนาะ งั้น สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย